สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับวันนี้โค้ชทองคูณนะครับจะมาแนะนำในส่วนของการ เพิ่มเพื่อนนะครับโดย QID ของเพจ QQ ของเรานะครับซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้นะครับอันดับแรกนะครับพอเราเข้ามาที่ หน้าแรกของเราหรือว่าหน้าโปรไฟล์ของเราแล้วนะครับก็เลื่อนลงไปข้างล่างเลยครับ เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับจะมีตรง สังคมนะครับ เป็นในเรื่องของการเพิ่มเพื่อนนะครับก็จะอยู่ในช่องนี้นะครับก็เรากดเข้าไปเลยครับ ก่อนที่เราจะเพิ่มเพื่อนเราก็ต้องรู้จัก QID เพื่อนมาก่อนนะครับโอเคนะครับอันนี้จะลองเพิ่มให้ดูนะครับเป็นเคสตัวอย่าง อันดับแรกนะครับก็กดตรงนะตรงนี้นะครับตรงช่องนี้ก่อนนะครับเพื่อใส่ QID นะครับกดเข้าไปแล้วก็ใส่ QID เพื่อนของเราฮะที่เราได้มา เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆในกลุ่ม LINE นะครับที่ส่ง QID มาให้กันนะครับ พอเราใส่เสร็จแบบนี้นะครับ ผมอยากแนะนำอีกอันนึงนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการเพิ่มเพื่อนนะครับให้เรากดแช่ไว้ที่ข้อความที่เราเขียนขึ้นเนี่ยฮะเพื่อที่จะ กดคัดลอกนะครับกดคัดลอกนะฮะอย่างตัวนี้ผมกดแช่แล้วมันขึ้นเครื่องหมายแบบนี้มันจะมีด้านบนเนี่ยฮะ รูปกระดาษ2แผ่นซ้อนกันเนี่ยฮะคือคัดลอกนะฮะกดไว้ตรงนี้ ปึ๊บนะครับโอเคพอเรากดไว้เสร็จนะครับทีนี้เรามากดตรง add friend นะครับเครื่องหมายบวกนะครับตรงนี้ มันก็จะมาถึงช่องนี้นะครับ มาตรงช่องนี้นะครับก็ให้เราเอา QID ของเพื่อนเราเมื่อกี้นะครับใครไม่ได้คัดลอกก็จำไว้แล้วก็มาพิมพ์ใส่ตรงนี้อีกทีนึงนะครับพิมพ์ใส่ตรงนี้อีกทีนึงแต่พอดีเมื่อกี้ผมกดคัดลอกนะครับผมก็จะกดแช่ตรงช่องนี้ขึ้นคำว่าวาง แล้วผมก็จะกดวางนะฮะ QID เมื่อกี้ก็จะมาทีนี้ก็กดค้นหานะครับกด รูปแว่นขยายนะครับ โอเคนะฮะก็จะเห็นหน้าโปรไฟล์ของเพื่อนเรานะครับที่เราแอดมานะครับอันนี้คือ QID ของเขานะฮะเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลื่อนลงมาข้างล่างแล้วกดตรง add นะฮะเครื่องหมายบวกนี้ครับ โอเคอันนี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการของการแอดเพื่อนนะครับในเพจ QQ ของเรานะครับคนนี้ก็จะมาเป็นเพื่อนของเรานะครับต่อไปก็จะมีการแชท ถึงกันนะครับปกติเราแชทผ่าน Line หรือว่า Google Plus หรือว่า Facebook นะฮะต่อไปนะครับเราจะแชทผ่าน เพจ QQ ของเราเองนะครับแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้นะครับจะสร้างรายได้ยังไงเดี๋ยวก็ติดตามตอนต่อไปนะครับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับในส่วนของการแอดเพื่อนนะครับในเพจ QQ ของเรานะครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ